สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับอารอนพาเที่ยวนะฮะตอนนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่นี่เลยครับที่นี่คือกำแพงเมืองจีนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่กำแพงเมืองจีนที่ปาต้า
หลิง
หลิงปาต้าหลิงนะฮะซึ่งคุณผู้ชมครับวิวสวยงามมากๆนะฮะสมคุ้มค่ากับการที่เรา บาก ตรากตรำทำงานหนักเก็บเงินมาเที่ยว แล้วก็คุ้มค่ากับการเหนื่อยปีนเขาขึ้นมาที่นี่นะฮะซึ่งวิวที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังนะฮะสวยงามมาก
หนุ่มพูดถึงคน
คุณผู้ชมครับ คนที่มาเที่ยวที่นี่นะเยอะจริงๆฮะวันหนึ่งเนี่ยประมาณ100,000 คนนะฮะแล้วคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยมีความยาวทั้งหมด 6,000 กว่ากิโลเชียวนะฮะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราเห็นที่นี่นะฮะ ไม่อยากจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของมันนะฮะยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ เป็นไงบ้างครับ
ก็สงสารคนที่สร้างกำแพงค่ะ เขาต้องพลีชีพเพราะว่าดูแล้วเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องทุ่นแรงก็ต้องยกก้อนหินหนักเป็นตันๆขึ้นมาสร้างกำแพงเพราะว่ายาวมากยาวถึงครอบคลุมถึง7 จังหวัดเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่นกโกะ
สนุกมากเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาเที่ยวนะคะกำแพงเมืองจีนครั้งหนึ่งในชีวิตเราควรจะได้มานะคะ
อากาศดีเหงื่อแตกรักแร้
แข็งแรงค่ะแข็งแรง
แข็งแรง
ขอพูดหน่อย
慢点，慢点，个先。
คือผมจะบอกว่าถ้าผมเป็นมองโกเลียกูไม่มาบุกแล้วล่ะ <laughs> เหนื่อยมาก
อาร่อนปิดรายการหน่อยค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับช่วงต่อไปของรายการนะฮะชื่นชมกับวิวอันสวยงามไปก่อนครับผม
ทำเป็นหงายหลังปิดฉากหงายหลังเข้าไปปิดฉากหงายหลังไป อ๋อระวังโดนหัวน้อง
กดยัง